สวัสดีครับพี่ๆนะครับพบกับผมช่างดอนนะครับผมจะพามาดูเหรียญแสตมป์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 นะครับ นี่ครับเราหยิบพระขึ้นมาเราดูภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมหน้าหลังนะครับ แล้วก็เส้นบังคับพิมพ์นะครับตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเบี้ยวนะครับพี่ๆแต่ว่าดูดีๆมันจะตรงนะครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับ จุดที่หนึ่งที่จะให้ดูนะครับก็คือตรงใบหูหลวงปู่นะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นวิ่งจากใบหูหลวงปู่นะครับตรงพื้นเหรียญนะครับคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เหรียญที่สองไปดูกันนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับเหรียญที่สอง นี่ครับมีเส้นคมๆนะครับวิ่งออกจากใบหูหลวงปู่นะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับส่วนจุดที่สองนะครับผมจะให้ดูนะครับตรงมุมด้านบนนะครับเฉียงๆมาแบบนี้นะเขาจะมีเส้นแตก วิ่งออกมาจากมุมนะครับคมๆแบบนี้นะครับ ต้องเอียงพระดูนิดหน่อยนะครับมันถึงจะส่องเห็นนะครับ นี่ครับคือจุดที่สองนะครับจุดที่สอง ไปดูเหรียญที่สองนะครับ นี่คือจุดที่สองนะครับนี่ครับเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับวิ่งจากมุมนะครับเฉียงๆเข้ามานะครับ นี่คือจุดที่สองนะครับส่วนจุดที่สามนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณพื้นนะครับระหว่างตัวหลวงปู่นะครับกับพื้นเหรียญนะครับตรงนี้นะมาหาข้างหูเสือนะครับ มันจะมีเหมือนกระแสเหรียญหนักๆนะครับนี่ครับ กระแสเหรียญหนักๆวิ่งแนวนอนนะครับอยู่คมๆเต็มพื้นเลยนะครับ นี่คือจุดที่สามนะครับที่ให้พิจารณานะครับ ไปดูเหรียญที่สองนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆจะมีเหมือนกระแสเหรียญหนักๆนะครับวิ่งเต็มพื้นเลยนะครับ ข้างหูเสือนี่จะเยอะนะครับอันนี้คือจุดที่สามนะครับจุดที่สาม ส่วนจุดที่สี่นะครับเราพลิกด้านหลังมานะครับ ในยันตัวนี้นะครับพี่ๆในยันตัวนี้เขาจะมีเส้นเหมือน เส้นตะเกียบนะครับเอาง่ายๆเขาเรียกเส้นตะเกียบนะครับวิ่งนะครับ สองเส้นนะครับคมๆแบบนี้นะครับคือจุดที่สี่นะครับ นี่ครับคือเหรียญที่หนึ่งไปดู เหรียญที่สองนะครับจุดที่สี่นะครับ นี่ครับเส้นคมๆแบบนี้นะครับ จุดที่สี่นะครับส่วนจุดที่ห้านะครับจุดที่ห้าก็คือตรงคำว่าพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ในตัวหนังสือนะครับเขาจะมีเส้นวิ่งแนวนอนนะครับอยู่คมๆเต็มร่องตัวหนังสือเลยนะครับ พี่ๆเห็นไหม วิ่งแนวนอนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือจุดที่ห้านะครับ นี่ครับในตัวหนังสือนะ นี่ครับวิ่งแนวนอนคมๆแบบนี้นะครับคือจุดที่ห้านะครับจุดที่หกนะครับผมจะให้ดูง่ายๆเลยนะครับผมจะไม่ให้จำจุดที่มันจำยากนะครับเพราะว่าขอบตัดสแตมมันเล็กนะครับมันดูยากนะครับตรงมุมล่างซ้ายนะครับมุมล่างซ้ายตรงนี้นะ ตรงมุมพอดีนะครับ ลงกล้องเข้ามานะครับมันจะมีฟันตัดใหญ่ๆอยู่นะครับ นี่คือจุดจ่ายตังเลยนะครับจุดที่หกนะครับ อันนี้ก็คือจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ตรงมุมล่างซ้ายนะนี่ครับ สามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่ๆครับ ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่างดอน ชาเนลนะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ร้านช่างดอนพรพระเครื่อง แล้วก็ Facebook ดอนราชัน ไลน์ดอนราชัน ID ไลน์ 0916932018 นะครับ ใน TikTok ก็จะเป็นช่างดอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ขีดข้างล่างนะครับ แล้วก็ 40 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ